กูนะมึงจะทะเลใช่ไหมมึงจะทะเลใช่ไหมไม่ไปควาย มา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 หมูเด้ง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 เออเออไหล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 เกวงเกวงเกวงลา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  โอเคครับโอเคครับ
โอ้ยไม่ใช่โจเซฟ
ปึ๊บ โอ้โหเกชา เอลล่าน้องจับเวลาให้หน่อยเร็วเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะกูชอบเลยเกชานี่ไฮไลท์กูบ่อยด้วยเกชาเนี่ยตัวเนี้ย อันนี้ไฮไลท์กูบ่อยด้วย
จับเลยนะจับเลยนะ
จับจับเลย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 มาเอลล่าน้องมากูเริ่มเลย ขอเริ่มเลยนะ ขอเริ่มเลยนะเอลล่าขอห้าเครื่องเลยตัวนี้ขอห้าเครื่องเลยกูชอบมากเลยเกชาเวลากูจุ๊กแม่งกูรู้สึกมีความสุขมากอันนี้พูดจริง เวลากูพูดกูจุ๊กเกชาแล้วกูมีความสุขสุดขีดอ่ะเออเนี่ยนี่แหละนี่แหละนี่แหละมาเร็วมาเร็วกูชอบจัดกูชอบจัดจูเกชาเอลล่าห้ามไปไหนนะเอลล่าห้ามไปไหนนะน้องพี่ขอขอจูห้าเครื่องนะเอลล่าขอจูห้าเครื่องนะห้ามไปไหนนะโอเคไหมห้ามเดินหนีพี่นะพี่ขอบอกแค่นั้นแหละพี่บอกแค่นั้นแหละว่าว่าน้องห้ามเดินหนีพี่นะโอเคไหมถ้าเดินหนีถือว่าแพ้นะครับถ้าเดินหนีถือว่าแพ้นะครับจบเวลาให้หน่อยนะครับจบเวลาให้หน่อยนะครับเริ่ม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 มาเร็ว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 มันเริ่มตั้งนานแล้วแหละแต่ว่ากูตอนนี้กูไหวไงกูไหวชิวไงกูไหวชิวไงใส่โดนไปก่อนอุ้ยเอ้าตีไม่โดนได้ไงอ่ะเอ้า เอ้าเอาตีไม่โดนอีกแล้วเอ้าตีโดนแล้วโอเค โอเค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 ล่ามาต่อล่ามาต่อกันล่ามาต่อกันโอเคโอเคล่าล่าล่าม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 าหมูเด้ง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 มามามาหมูเด้ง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  ไปไปยาวๆขอห้าเครื่องขอห้าเครื่องขอห้าเครื่อง จี จี สปอร์ตเลยขอแบบ จี จี สปอร์ตได้ไหม จี จี สปอร์ตเลยได้ไหมเออไอ้ใช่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 วนไปยาวๆวนไปยาวๆวนไปยาวๆขอกี่รอบดีล่าห้ามห้ามหัวร้อนนะห้ามหัวร้อนเดินหนีนะพี่ขอแค่นั้นพอห้ามหัวร้อนเดินหนีนะขอแค่นั้นพอพี่ขอแค่นั้นพอพี่ขอแค่นั้นพอขอห้าเครื่องเลยตอนนี้ขอห้าเครื่องเลยปั่นไฟไปนะตั้งใจปั่นไฟหน่อยนะครับตั้งใจปั่นไฟหน่อยนะครับนกซีวีไปก่อนนกซีวีไปก่อนโอ้โหโหดเกินนกกูไม่จำกัดครับนกกูไม่มีจำกัดครับทุกทีนกกูไม่มีจำกัดครับกูเหลือแค่ครูดาวแค่นั้นแหละกูกลัวแค่กูนะ เออยังก่อนยังก่อนขอวนไปเรื่อยนะครับขอวนไปยาวนะครับ ขอวนรอบนี้ไปยาวครับเออขอวนไปยาวนะครับขอห้าเครื่องนะครับตัวนี้ขอห้าเครื่องนะครับเฮ้ยอย่าไอ้คาวบอยกูเห็นนะกูเห็นนะไอ้คาวบอยปั่นไฟเอออย่ามาทับกูกูไหวกูไหวขอห้าเครื่องเร็ว ไอ้คาวบอยไปไป เออเออดีดีเด็กดีเด็กดีเขามีที่เรียนถ้าเด็กไม่ดีเขาจะไม่มีที่เรียนเข้าใจไหมแต่นี่เด็กดีเขาเลยมีที่เรียนกูไม่ไปไหนแล้วกูอยู่นี่แหละกูอยู่นี่แหละตายอยากกูอยู่นี่แหละกูอยู่นี่แหละกูอยู่นี่แหละเอล่าห้ามไปไหนนะเล่นกับพี่ก่อนวนวนจนวนจนปวดหัวเลยเข้าใจไหมน้องน้องต้องวนจนปวดหัวเลยนะโอเคไหมน้องน้องถึงไปได้นะพี่ขอละพี่ขอละพี่ขอละน้องน้องน้องอย่าไปไหนนะโอเคไหม น้องอย่าไปไหนเลยนะน้องน้องพี่ขอวนจนปวดหัวเลยนะตรงเนี้ยตรงนี้พี่ขอวนจนปวดหัวเลยนะอย่าอย่าไปอย่าอย่าไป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 อย่าเฮ้ยโดนโอเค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 เออยินดีกับเอล่านะครับยินดีที่เธอรับไว้ อุ้ยเชี่ยบิงอุ้ยสัตว์กลัวเลยเชี่ยหูกลัวเลยเชี่ยกูไปแล้วเออเออตีนกโอเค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 โดด เข้ามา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 โอเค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 มีไม้นี่เป็นไม้ไว้ก่อนโอเคมองหน้าโอ้โหเชี่ยเชี่ยลงมาเร็วลงมาเร็วลงมาเร็วเร็วโอเคโอเคลงมาแล้วลงมาแล้วโอเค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  เฮ้ย กลัวกลัวกลัวเอล่ากลัวไอ้เชี่ยกูปวดนิ้วไอ้สัตว์กูปวดนิ้วนกเออโอเคนกกี่ตัวแล้วไม่รู้ โดดโคตรช้าเลยสัตว์ไม่รู้ไอ้เหี้ยเป็นล้านตัวแล้วไอ้เหี้ยเป็นล้านตัวแล้วคนดูปั่นไฟหน่อยปั่นไฟหน่อยเร็วเร็วเร็วปั่นไฟหน่อยเร็ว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 โอเคโอเคปั่นไฟหน่อยเดี๋ยวกูขอละขอห้าเครื่องเลยขอห้าเครื่องเลยขอห้าเครื่องเลยไอ้ล่าห้ามงอนนะห้ามงอนนะบอกไว้ก่อนเลยไอ้ล่าห้ามงอนนะครับห้ามงอมนะโอเคไหมห้ามงอมนะอ้าวโดนหยุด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 เวลาหน่อยหยุดเวลาหน่อยกี่นาทีหยุดเวลาหน่อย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 
โอ้สามนาทีหก
เท่าไหร่เท่าไหร่
วิ
สามนาทีหกวิไอ้เหี้ยทำไมได้ได้ได้สี่เครื่องอ้าวไม่เป็นไรอ๋อน่าจะเครื่องเก้าเก้าใช่ไหมเครื่องเก้าเก้าใช่ไหม จุดเลยได้ไหมจุดเลยได้ไหมมันมันไม่เท่พี่อยากลงไฮไลท์ มันไม่เท่จุดเลยได้ไหม จุดเลยได้ไหม โอ้ย
พี่อียูทำเสียงนาฬิกาปลุกให้หน่อยค่ะ
พี่ทำเสียง ได้เลยครับน้องพันได้เลย
อยากให้ตื่นห้าสิบห้า
เจ๊สองเจ๊สองโอ้ยได้เลยได้เลยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ทำทำทำนาฬิกาปลุกให้น้ำพันน้ำพันได้นะกูไม่มีอะดรีนาลีนกูบอกให้จุดเลย
ดาว
เจ็บใจนะเว้ย อีชิ บอกให้จุดเลยไม่เป็นไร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  เอากูออกไปได้ไหมเนี่ยกูเอากูออกไปด้วยได้ไหมเนี่ย กูไม่ จุดเลยอย่ารอ เท่าไหร่เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ร้อยแปดสิบวิเกมจับให้อ๋อแต่นี่จัดเลยค่ะอีไรเมื่อยขาเกชาหัวร้อนขี้แตกมั้งมึนหัว ไม่อะไรจริงใจเป็นไงล่ะสามนาทีกูดูเฮ้อสามนาทีเอากูตายแล้วเนี่ย โอ้ โอ้ ผู้เสียสละ กูตาย เป็นไงห้าเครื่องพอไหมครับนะทุกคนเตรียมน้ำมันอัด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 ไปนะอุ้ยโอ้โหใจดีเฉยเหี้ยรอบนี้แหละใจดีนะเอาเอาแต่กูไอ้ล่ะเอาแต่กู เออพูดไม่ทำไมเอาเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โดนโดนโดน อย่าตะโกนไม่ได้ตะโกนนะครับเขาเรียกบูธใหม่นะ อยู่จับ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 
พี่คะ
งอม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 
พี่คะทำไมเป็นหนูอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยโอ้เกือบไม่ตัดโอ้เกือบ
อ๋อเปลี่ยน เปลี่ยนเป้าหมายแบบอียู
เกือบเกือบเกือบไอ้สัตว์เห็นเห็นเห็นกูไอ้นั่นหน่อยไม่ได้ไงเห็นกูไอ้นั่นหน่อยไม่ได้เลยนะไอ้เหี้ย มาดิมาดิมา
โตไม่
มาดิมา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 ทุกคนดูเจ็ดเครื่องกูแค่นั้นแหละเพชรเซียเจ็ดเครื่องแค่นั้นแหละ
จุกไปอียูจุก
เฮีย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 พี่สาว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 มึงเห็นคนเปิดกล่องไม่ได้เลยใช่ไหมกูถามแค่นั้นแหละเฮียมึงต้องการ terror shock อะไรขนาดนั้นวะกูอยากรู้กูอยากรู้ชีวิตมึงจริงๆเลย ขอเจ็ดเครื่องกูดู ขอเจ็ดเครื่องกูดูจึ้งนี่ไงเฮียกูเล่นเป็นตัวเนี้ยเล่นง่ายๆเฮีย เออเล่นง่ายชิบหายเฮียโดนกู
ไม่ต้องไปไปไปเสนอหน้าอยู่ในสมีอัน
โดนกู โดนกู โดนกูโดนกูโดนกูยึกหมายยึกหมายกลัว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 ขอเจ็ดเครื่องเลยขอเจ็ดเครื่องเลยตัวนี้ขอเจ็ดเครื่องเลยขอเจ็ดเครื่องเลยตัวนี้ขอเจ็ดเครื่องเลย
ไอคุณไปเล่นชีเลเดอร์ฉันจะฉันจะเล่นคาวบอย
มึงมาดิอ่ะมึง warp หนีเนี่ยดูดูกูจะ stun มันระหว่าง teleport อ่ะมึงดูมึงนะมึงจะ tele ใช่ไหมมึงจะ tele ใช่ไหมไม่ไปควาย ไอ้ควาย ไอ้เหี้ยแม่งหนีแม่งจะหนีกูไอ้เหี้ยแม่งเดินหนีกูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเดินหนีกูเฮ้ย
กลับมากลับมา
กลับมากลับมาเฮ้ยไอ้เหี้ย
กลับมากลับมา
กลับมาเฮ้ยกูรู้กูรู้กูรู้อนาคตไงกูรู้มันจะเทเลหนีกูไอ้สัส
เขาเขามองเครื่องไงเขามองเครื่องไง
เอาเหี้ยโอ้จบจัดเลยไอ้สัสแม่งกันหน้าต่าง
เอ้า โอ้ มันแบบ
ไอ้เหี้ยกูรู้เลยว่ามันจะเทเลไอ้สัสกูเตรียมใจไว้เลยไอ้เหี้ยตะเกีย งอนจัด
โคตรบ้า
ไอ้เหี้ยกูบอกแล้วไอ้เหี้ยระดับกู รออะไรล่ะไอ้เหี้ยเล่นตัวอะไรก็เก่งอ่ะไอ้เหี้ยไม่ใช่แค่คาวบอยอ่ะ
จะงอนนะ
เปิดแต่กับเกชา เดี๋ยว อยู่รังแกฮันทำไมโอ้โหฮันน่ะมันจะไล่ฆ่าผมโอ้ เออ เฮ้ยบิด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 อ่ะเกชามาเอากูต่อนี่เออโอเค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 นี่นี่เออมาเอากูต่อนี่เกชาเกชามา
บอกกูต่อ
เร็วไอ้เหี้ยมันเดินหนีกูไอ้เหี้ย เกชามาเร็ว ตีกูไอ้สัตว์กูอยู่ตรงนี้แล้วเร็ว
เขาอ่อยฉันทำไมนะเรื่องเพลงอ่ะ
เกชา เออ
เขามาโดนอ่อยฉันทำไมอ่ะ
เหี้ยเอาเหี้ย ถอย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 ลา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  เมากูเร็วเกชา
เขียน
เกชาเมากูเร็วมันไม่หนุกเฮ้ยไปไหนไปไหน
เกชา
ไปไหนไปไหนไปไหนไอ้สัตว์มึงจะเทเลยเหรอไอ้เหี้ยมึงจะเทเหรอไอ้สัตว์มึงจะเทเลยเหรอ ฮะอุ้ยเหี้ยอย่าโอ้โหเหี้ยไปแล้วสัตว์
โหไปแล้วไปแล้ว
โอ้ เหี้ยไปต่อไปต่อไปต่อไปปวดเกชาต่อ อยู่รังแกเกชา
โคตรหา
ไปปวดเกชาต่อไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
วิคุณข้างล่างมีอันนี้
สุดยอดสุดยอดสุดยอด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย เพื่อนเป็นไหนอะเพื่อนเป็นไหนอะ เพื่อนเป็นไหนเพื่อนเป็นสองแล้วเราต้องไปช่วยนะพี่สาวเราต้องไปช่วยนะ
มัน
เอาเอามันเอามันเอาแล้วไหมเนี่ยเออเออไปช่วยไปช่วยเลยไปช่วยเลยไปช่วยเลย let's go
แต่มันเป็นเกตอะข้างล่างอะ
ไม่เป็นไรเราเราเข้าสองไงเข้าสองสยองขวัญไง เออเออเออโอเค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 ไปไปไป โอเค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 กูล้มได้กูล้มได้
เพื่อนเพื่อนตาย
ล้มได้ จึงเออเดินดิสัตว์เดินดิเออเออดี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 โอเคบอกให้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 แพทริเซียก็ได้แอคครับตัวอะไรกูได้แอคครับตัวทีตัวอะไรกูก็เก่งครับตัวทีตัวอะไรกูก็เล่นเป็นครับเล่นเป็นหมดครับไปแล้วโจนพี่สาวกูไปกูไปป่วนเกชาต่อแล้วกูไปป่วนเกชาต่อแล้ว
จะบ้า
กูป่วนเกชาต่อแล้วชีวิตกูเนี่ยอยู่วนวนเวียนแต่กับเกชา
นี่ต้องเขาไปตามเขาไปตามเขาไป
เกชามันเฝ้าดิเฮีย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอเอาเอาเอาเอ้ยนั่นก่อนอะไรวะน้ำหอมก่อนนะ เฮ้ยปืนยิงผู้ไอ้เฮียป่วนเกชาเอาปืนไปยิงมันดีกว่าวะเฮียอ่า โอเค
เดี๋ยวซื้อยากัน
โอเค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  เกชาน้องรักพี่มาแล้ว แล้ว forward อ่ะ นี่ก็ช่วยอยู่นี่ช่วย forward อยู่มีคนไปช่วยอยู่เห็นไหมเนี่ย เออ เอาดิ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 เอาใจโอเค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 มันไม่น่าเอากูนะจากใจเลย ไม่เอากูจริงมันไม่เอากูจริงอ่ะไอ้เหี้ยขนาดกูเจ็บแบบสองเฟสนะไอ้เหี้ย
อะไร
มึงนี่มันสุดยอดจริงๆนะ เกชาด้านหลังด่าหลังแผ่นนี้ ไม่ก็เล่นปกติของผมเฮ้ยถอยไปกูเอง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 มาดิมาดิมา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  มึงอุ้มดิมึงอุ้มดิจึ้ง
ทำไมไม่จึ้งสามอ่ะ
ไม่เป็นไรกูเก็บไว้กูเก็บไว้กูมีกูมีกูมีสี่ไงกูมีกูมีห้าอันไงกูประหยัดกูประหยัดหัดประหยัดแล้วกันประหยัดอดออมอ่ะไอ้เหี้ยรู้จักปะ
อย่าอดอออย่าอด
ไอ้เหี้ยมาดิมาดิมาดิมาเอากูวนให้มันสองรอบหนึ่งสองสามโอเค โอเคโอเคยังตีกูไม่โดนเลยกูให้วนสามรอบมึงตีกูยังไม่โดนเลยวนมึงตั้งสามรอบแล้วไอ้เกชามึงมานี่มาถอยถอยถอยเลยถอยถอยกูพี่สาวขอขอขออนุญาตวนเลยขออนุญาตขออนุญาตเลยขออนุญาตเลยขออนุญาตเลยเกชามาตายอยากเออเกชามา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 กินชะหนอ
อีมึง อีบ้า เฟนที่ชอบ
กินชะหนอ กินชะหนอ
เฟนเฟนเฟน
แขนแขนแขนกูแขนตายอยากอะไรไม่มีกูมีจึงเออเออไหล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 กูเองกูเองกูเองลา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 
กูเคนกูเคนกูเคน อ๋อ โอ้ย กดผิดไอ้
ลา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  ไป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 เล่นไม้นู้นไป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 เล่นไม้นู้น
กดมันกดผิด มากดเชียร์ต่อเธอแต่งหายเลยเนี่ย
โดด ไปแล้วโจน
กดผิดแล้วก็อยู่ตรงไม้พอดี
ไม่เป็นไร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 ปัง ว้า ว้า
สามศูนย์
แขนจริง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 ไอ้เหี้ย
โอ้ยสงสารเขา
จึงเออเออลากุลลากุลกูไปเล่นแมนนู้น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 มองหน้าหาเรื่องอุ้ยเหี้ยไม่เอากูแล้ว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  ไอ้เหี้ย
ไอ้ยูอย่าไป
เอามาเกชามาเร็วเร็วกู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 จะนั่นแล้วเกชาเร็วเร็ว
แต่ แตกแล้วแต่มันหายอ่ะ
เร็วเกชาเร็วเร็วเกชาเฮ้ยไปไหนเอ้าเหี้ย
อ่ะ
เอาเหี้ย เอาไม่ถึงโอ้ยสัตว์เอ้ยแม่งกูยิงปืนไปแล้วไอ้เหี้ย
ปืนเลี้ยวแบบลูกแก้ววิถีกระสุนแบบสุดยอดอ่ะ
แม่ง เออ เอออะไรอะไรไอ้เหี้ยไอ้เกชาหน่อยไอ้เหี้ยกูสงสารมันละเริ่มสงสารมันละ กูเริ่มสงสารมันละเดี๋ยวอ่านเม้นต์คนดูมันเดี๋ยวโดนแบนเหมือนตอนเอ้า ไอ้เหี้ย เล่นตัวอะไรก็เก่งกูบอกแล้วเหี้ยระดับกูปังโอ้ย
แบบไม่อยากยุ่ง
โอ้ยกูสงสารแล้วกูเริ่มสงสารพวกคันแล้วจึงสามเลยแล้วกันไอสัตว์ไปไปไปบอกประตูดีกว่าวะ บอกประตูดีกว่าวะ โอ้ยกูมาหาเกชาอีกแล้วไอ้เหี้ย กูกูนี่รักเกชาอะไรขนาดนั้นวะ ถามจริง
พี่จะกับพี่ช
เกชาลอง เกชาลอง
ฉันขอก่อนนะมีคนจะเป็นต้องใช้ โอ้ยอ่ะฮะกูซื้อผิด
เกชากูสงสารเกชา สงสารแต่ปากก็ทำไม่ยุดเลยนะทำไม่ยุดเลยเฮียปากบอกสงสารแต่ตัวทำไม่ยุดเลยเฮีย
ดีจริงๆดีจริง
เอา เอา คืออะไรอ่ะคือไม่เอากูเลยเหรอเอากูก็ช่วยฟรีนะงั้น ช่วยฟรีนะงั้น ตายอย่างเฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ๆอีอีเกียง
อ๋อ อะไรอ่ะ จ้าเอ เจ็ดสองอุ้ยโดน
เราไปเลือกไปช่วยถูกเลยนะไปเลือก
เหี้ยเหี้ยมันซ้ำศพกูแน่เลยไอ้เหี้ยโดนแล้วโดนแล้วไอ้เหี้ยมันซ้ำศพกูแน่เลยไอ้เหี้ย
เอาหมดเลยนะ
เฮ้ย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 มันมันวับมันวับมันวับโอเคโอเค
โดนแล้วอิวโดนแล้วอิวโดนแล้ว
โอเคกูโดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้ว กูโดนแล้วไอ้เหี้ย แมทมีหน่วยงานไหนเข้าไปช่วยยัง
โอ้เขาเก็บมาด้วยเขาเก็บมาด้วยอ่ะ
เป็นกูกูก็รอดอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งกูแม่งโหดจัดเลยไอ้เหี้ยแม่งโหดจัดเลย อยู่เรือนมากไม่ได้เหลือเล่นให้มันสนุกก็ดูเล่นแปดสองจะไปดราม่ากันนะไม่ใช่แรงนะเออ <laughs> มันมันเล่นปกติเอออะไรพี่สาวสู้เขาพี่สาวสู้เขา
เอาฉันอยู่เขาเอาฉันอยู่
อยู่เล่นแพ้แล้วปั่นจัดจริง อยู่ตัวเลือดไอเด่นเออ เออทุกคนทุกคนทุกคน
ตัวเลือดได้ดิ
ได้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 
สงสารอ่ะ
แพทริเซีย ไปแล้ว
สงสารออกมายิงด้วย
เฮ้ย เชีย เชีย อุ้ยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมันรู้ได้ไงว่ามีกูมีจึ้งมาไอ้สัตว์มึงรู้ได้ไงกูมีจึ้งมาไอ้เหี้ยมึงไม่สุดยอดว่ะไอ้เหี้ยมึงไม่สุดยอดว่ะ
สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆอียูสุดยอดจริง
เข้ามุมทำไมผมผมคิดว่าผมคิดว่าผมผมจะรอจึ้งไงแล้วก็แบบจึ้งพี่สาวออกไงมันมีเหลือจึ้งอีกหนึ่งไงเกชากด <laughs> กดจริงเลยจริงกูต้องช่วยพี่สาวเว้ยกูจะไม่ทิ้งพี่สาวไว้ไว้ข้างหลังนั่นแหละ
ๆเจอแค้น
เฮ้ยสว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 ยสุดหล่อของพี่เอาไอสัตว์ออกประตูเอาเฮียเอาเฮียพี่สาวกูเฟสสองไอสัตว์ชิบหายแล้ว กูกูต้องออกว่ะรอบเนี้ยพี่สาวกูต้องออกประตูอ่ะเฮียขอโทษนะลาก่อนนะพี่สาวโอ้ย
ออกไปเลย
โอ้ย
คุณแค่คิดจะทิ้งฉันคุณก็ตายแล้วเห็นไหมบอกแล้ว
เกชาดีใจแล้วอยู่นั่ง เฮียกูไม่ได้ออกเลย กูไม่ได้ออกเลยอีเหี้ย
ตาโก ตาโกจริง
ตายคู่ บ่อน้ำป่าสัก เกตล้อมอะไรขนาดนั้นเออเกตแม่งล้อมอ้อมที่หายเลยกูไม่รู้ว่าน้ำมันอยู่ตรงนั้นด้วยซ้ำไอ้เหี้ย จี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 สนุกสนุกสนุก
สุดบ้า
กูตายไหนๆกูจูไปกี่วีวะไอ้สัส สามสองเจ็ดเออเออ
โอ้
กดไลค์เกชาหน่อยละกันเกชาคุณเก่งแล้ว congratulations เกชานะครับ
มาแต้มกันกันอยู่ค่ะ
ขอบคุณสมาชิกทุกคนนะครับสิทธิ์มือขวา อี ยู ยังไม่มีนะครับอยู่รออยู่นะครับแล้วก็สิทธิ์เลี้ยงที่ฉีดคอก็ขอบคุณคุณชิโนะคุณน้ำพันธ์คุณพีเฮดคุณลมซี่นะครับแล้วก็ขอบคุณครอบครัว อี ยู ทุกคนทั้งใน TikTok แล้วก็ใน YouTube ด้วยนะครับฮัลโหล